สวัสดีค่ะ มาอยู่กับน้องอำนวยเชียงตุงนะคะ วันนี้น้องอำนวยก็มาอยู่ที่เชียงรายค่ะ มาเที่ยวเซ็นทรัลนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันค่ะ น้องอำนวยเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะ มากับพี่ๆแล้วก็น้านะคะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกเซ็นทรัลนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าเซ็นทรัลค่ะ ยังไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ เพิ่งได้ที่จอดรถค่ะ รถเยอะมากเลยนะคะ คนก็เยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาแวะถ่ายรูปก่อนเข้าไปนะคะ ก่อนจะเข้าไปคุณน้าก็จะพาดูรอบๆบรรยากาศข้างนอกนี้ก่อนนะคะ ภาพก็อาจจะสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องนนยังไม่มีไม้กันสั่นค่ะ ไปหาซื้อก็ไม่มีนะคะ เขาจะมีแต่ไม้กันสั่นโทรศัพท์นะคะ ตอนนี้ก็จะเข้าข้างในกันแล้วนะคะ ก็เริ่มหิวกันแล้วค่ะ ลุกจากแม่สายมายังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ ตอนนี้ก็มากินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเดินดูรอบๆในเซ็นทรัลนี้นะคะ กินเสร็จแล้วน้องนนท์ก็จะขึ้นไปชั้น 2นะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนค่ะ ขึ้นบันไดเลื่อนน้องนนท์ก็ยังกลัวๆอยู่นะคะ ตั้งแต่เห็นข่าวนั้นน้องนนท์ก็ไม่ค่อยกล้าขึ้นบันไดเลื่อนเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่โรงหนังนะคะ น้องนนท์ก็ยังไม่เคยเข้าโรงหนังสักครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็แค่แวะมาถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่มีเวลาค่ะ ก็เลยไม่ได้เข้าไปดูนะคะ ต้องไปอีกหลายที่ค่ะ เดี๋ยวก็จะไปคาเฟ่นะคะ อันนี้ก็เป็นของเล่นนะคะ ของเล่นก็มีเยอะมากเลยค่ะ
ตอนนี้น้องนนท์ก็ได้ไปแลกบัตรมานะคะ ก็จะเอามาเล่นเกมค่ะ ค่ะเราไปเล่นเกมกันค่ะ
ตอนนี้ก็มาขับรถนะคะ ใจก็สั่นๆไว้นะคะ
ตอนนี้น้องนนท์ก็มาอยู่ที่อีจูคาเฟ่นะคะ ก็ได้กลับมาจากห้างแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างในนะคะ เขาก็ทำที่ล้างมือไว้ด้วยนะคะ น้องอำนนท์ก็จะมาล้างมือก่อนนะคะ E2 Cafe มีที่ถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ ที่ล้างมือนี้เขาก็จะติดกระจกไว้ด้วยนะคะ ล้างมือเสร็จก็จะมาส่องกระจกดูสักหน่อยนะคะ แล้วก็มีน้ำบ่อด้วยนะคะ เหมือนน้ำบ่อจริงมากๆเลยค่ะ เขาก็จะทำที่ตักไว้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตกข้างนอกค่ะ แล้วเขาก็จะทำสะพานไว้นะคะ สะพานเดินมาดูน้ำตกค่ะ ที่นี่ก็เย็นมากๆเลยค่ะ ข้างล่างนี้เขาก็จะปล่อยปลาไว้นะคะ ปลาเยอะมากเลยค่ะ
ทุกคนแล้วเนอะ แนะนำ
ใช่ได้ใช่
ได้ค่ะมอคค่าค่ะ
มอคค่า
พี่ชาย
นี่มอคค่า
นี่เราเปิ้ลนะ
มอคค่าเหมือน
นั่งนะ
ตอนนี้ก็จะมาแกะขนมเค้กกินนะคะ ขนมเค้กเขาน่ากินมากเลยค่ะ เป็นสีเป็นสีด้วยนะคะ น้องอามนก็ได้สั่งขนมเค้กกับชาไทยมานะคะ
อ๋อกำลังกินข้าวอิ่มกันเลยกะเนาะ จะไปไห้อันนั้นเท่านั้นเนาะ มันหลุดไปตึ้งสองตึ้งกับมันตุนนะเนาะ คือแบบ นั่นนะ
ตอนนี้ก็จะไปต่อกันอีกที่หนึ่งนะคะ ก็มาแวะดูทางเข้านะคะ เมื่อกี้ก่อนเข้าไปน้องอำนวลไม่ได้ดูนะคะ ตอนนี้ก็มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ มีหมวกด้วยนะคะ
ตอนนี้น้องอำนวลก็มาอีกที่หนึ่งนะคะ คาเฟ่ลาลิต้าค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ตามมาค่ะ
คาเฟ่ลาลิต้าก็จะมีค่าเข้าคนละ 60 บาทนะคะ เขาก็จะให้คูปองมาค่ะ คูปองก็สามารถเอาไปแลกเป็นขนมของกินได้นะคะ
ตอนนี้ก็เป็นคาเฟ่อีกที่หนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้ก็ดังใน TikTok มากเลยค่ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันค่ะ
เข้ามาข้างในก็จะมีควันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีดอกไม้เยอะมากค่ะ
อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นควันหรือว่าเป็นไอน้ำนะคะ
ข้างในก็จะเหมือนในป่าเลยนะคะ ธรรมชาติมากๆค่ะ ควันก็จะออกมาตรงนี้นะคะ
อยู่ <laughs> อันนี้เป็นมวลชาวมวลสวรรค์ ที่นี่ก็มีคนมาเยอะมากเลยนะคะ ดอกไม้ก็มีนะคะ
เข้ามาตอนแรกก็จะมองไม่ค่อยเห็นอะไรนะคะ ก็จะมีควันหนามากเลยค่ะ แล้วข้างในนี้ก็จะมีน้ำตกด้วยนะคะ มีคนมาถ่ายรูป มีคนมาเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ
หาที่ป้าควรก็ต้องที่ป้าแล้วนะ ถ่ายปันไว้ด้วย เปียกหมดแล้ว
ตอนนี้ก็ได้เดินดูบรรยากาศคาเฟ่ลาลิต้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอาคูปองมาแลกเป็นขนมค่ะ ที่นี่ก็จะมีปลาอีกนะคะ ปลาเยอะมากเลยค่ะ แล้วอันนี้เขาก็จะทำเป็นคนสองคนกำลังปั่นน้ำนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกยังไงค่ะ ตอนนี้น้องนนท์ก็มาอยู่ที่วัดห้วยปลากั้งค่ะก็จะมีพระธาตุเก้าชั้นนะคะมีวัดค่ะแล้วก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะคะ
ด้านหน้าผมนี่ขอเชิญร่วมทำบุญนะครับสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์ไว้รักษาผู้ป่วยนะครับโรงพยาบาลรักษาฟรีวัดห้วยปลากั้งนะฮะ ที่ท่าน
ตอนนี้น้องนนท์ก็กำลังจะไปร่วมทำบุญนะคะ
ร่วมทำบุญ 200 บาทรับอั่งเปาครับมาเลือกหยิบเอาเอง ในซองอั่งเปาจะมีลอตเตอรี่อยู่ด้วยครับเป็นหวยรัฐบาลนั่นเองงวดวันที่ 16 ที่จะถึงนี้หวยจะใส่ไว้ในซองให้ท่าน1ใบนะครับเอาไปลุ้นเอาเองมันอยู่ในซองสามารถทำบุญได้ทั้งเงินสดและโอนผ่านบัญชีครับขออนุโมทนาบุญทุกท่านขอพระโพธิสัตว์
ตอนนี้ก็ได้ทำบุญเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาก็ให้อั่งเปามานะคะ ในอั่งเปานี้ก็จะมีลอตเตอรี่1ใบนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นหวยกันวันที่ 16 นี้นะคะ เรามาแกะดูข้างในกันค่ะว่าลอตเตอรี่ใบนี้เป็นเลขอะไรนะคะ มาดูพร้อมกันค่ะว่าเป็นเลขอะไรนะคะน้องอำนวนได้เลข 691031 นะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าจะถูกรางวัลที่1หรือเปล่านะคะ
พระธาตุเจ้าแม่กวนอิมศาลเจ้าแม่กวนอิมไม้แกะสลักแกะมาจากไม้จันหอมองค์ใหญ่
ตอนนี้ก็มาบริจาคโลงศพไร้ญาติกันค่ะ
ถ้าอยากไปที่องค์เจ้าแม่องค์ใหญ่ก็เชิญที่รถนะรถพาไป
ตอนนี้น้องอำนวลก็จะไปที่เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ก็จะนั่งรถเข้าไปค่ะ รถเขาเป็นคิตตี้ด้วยนะคะ สีชมพูสวยมาก น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปที่เจ้าแม่กวนอิมกันนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่เจ้าแม่กวนอิมแล้วนะคะ ก็ข้างบนก็เข้าไปได้ค่ะ แต่ว่าน้องอำนวลจะไม่ขึ้นไปแล้วนะคะ
ตอนนี้น้องอำนวลก็ได้มาอยู่ภายในรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ชั้นที่ 26 ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ดูมาจากข้างบนนะคะ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะคะ เขาก็ปิดแล้วค่ะ น้องอำนวลก็จะลงไปข้างล่างแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้ลงมาข้างล่างแล้วค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างล่างนะคะ
ตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ